Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับจะมาเอาใจเด็กหนวดยุค 60 70 80 90 กันนะครับ bandai เปิดรายใหม่นะครับ high grade หุ่นจากซีรีส์หนึ่งเมื่อนานแสนนานมาแล้ว อย่าถามฉันเรื่องข้อมูล ฉันไม่มีข้อมูลอะไรให้นะ ฉันคุ้นหน้าคุ้นตาน้องจากซีรีส์ Super Robot Wars เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ จันจันจัน high grade scopedog ครับ น้องออกมาแล้วจ้า คุ้นหน้ากันไหม คุ้นหน้ากันไหม เด็กยุคใหม่บอกพี่ตัวอะไรวะอ่ะแต่เด็กยุคเก่าเด็กหนวดทั้งหลายกำหมัดนะฮะ ก็นี่น้องเป็นหุ่นในซีรีส์เมื่อเนิ่นนานแสนนานมาแล้วนะครับ แล้วก็น้องจะมีบทบาทอยู่ช่วงหนึ่งในเกม Super Robot War นะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ตัวน้องก็จะเป็นหุ่นทรงแบบนี้ นะฮะ นี่ นะในส่วนของจุดขยับนะครับ ก็ถ้าตามข้างกล่องแล้วเนี่ยถือว่าขยับได้ดีมากๆนะครับ ขยับได้ดีมากๆนะ และที่สำคัญโพสท่าแบบนี้ได้ด้วยเวลาไม่ใช้หุ่นน่ะเขาจะโพสอยู่ท่านี้นะ เขาจะอยู่ท่านี้นะครับ แต่คิดว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเปิดหน้าอกได้นะครับ ในตามซีรีส์เนี่ยถ้าหุ่นอยู่ท่านี้ปั๊บมันจะเปิดหน้าอกแล้วก็โชว์คนขับข้างในได้นะครับ แต่อันนี้ไม่น่าจะโชว์คนขับข้างในนะอ่ะ เอาเป็นว่านะครับ scopedog ตัวนี้ผมได้มาจากร้าน dtoys Gundam จ้า ร้าน dtoys Gundam อยู่ที่เมกาพลาซ่าวังบุรพาชั้น 2 ฝั่งบันไดเลื่อนคู่นะครับ ใครที่สนใจแวะเวียนไปได้เลยที่ร้าน dtoys Gundam นะครับ หรือถ้าใครอยู่ใกล้ทักเพจ Facebook ไปได้เลย dtoys Gundam นะครับ หรือนักเก็บโค้ดไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ร้าน dtoys Gundam ก็มีนะใน Shopee Lazada dtoys Gundam ครับ และเปิดแล้วใน TikTok Shop นะครับ dtoys Gundam แต่ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ ดอเด็กสระอีทอทหารออ่างยอยักษ์ซอเสือกระรั่นต่อด้วยกันดั้มนะครับ ก็จะเจอร้าน dtoys Gundam ใน TikTok Shop นะครับ หรือเพื่อความแน่ใจไปกดติดตามเพจ Facebook เขาได้เลยนะ ร้าน dtoys Gundam เพจ Facebook dtoys Gundam จ้า นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของ scopedog ตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าตัวงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวแรกของรายนี้เลยนะไม่เคยต่อที่ไหนมาเหมือนกันนะครับ ไปเปิดกล่องกันเลยครับ นะครับมาเรามาเปิดกล่อง scopedog ตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง เปิดมา เราเจอสติกเกอร์ก่อนเลยสติกเกอร์น่าจะมีแค่นี้นะ นี่นะครับส่วนแผงด้านหลังเป็นอาวุธนะฮะเป็นอาวุธนะ นี่ในส่วนแผงสีเขียวเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะไม่มี undergate นะครับไม่มี undergate แต่บางชิ้นนะครับเชื่อมกับ runner แบบบางๆนะฮะนี่มาในโทนสีเขียวขี้ม้านะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นหัวแหละนะแล้วก็ part มือก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวงานสีสวยนะมีรายละเอียดมี detail นะครับ ถุงถัดมาโอ้อันนี้เป็นสีเขียวอีกเฉดหนึ่ง นี่อ่อนลงมาหน่อย นะครับอ่อนลงมาหน่อยนะก็ น่าจะเป็นในส่วนของตัวของหัวไหล่ นะครับ ด้านหลังอันนี้เรียกสีอะไรอะสีเทาเหรอ นะครับก็อันนี้เหมือนจะเป็นแผงตรงหัวอันนี้เสาอากาศนะครับก็ระวังในส่วนเขาอากาศหน่อยละกัน ดูแล้วน่าจะบางนิดนึงนะครับ ถุงถัดมาถุงสุดท้าย สอนสามอีกแล้ว bandai ก็จะมีแผงสีเขียว อันนี้น่าจะเป็นหัวไหล่ นะครับแล้วก็แผงอมม่วงๆอันนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนไหนนะส่วนแผงด้านหลังนะครับก็ เป็นในส่วนแขนส่วนเท้าส่วนหัวไหล่ส่วนขา นะครับก็ เนี่ยมีรายละเอียด detail ชัดและลึกนะครับจัดว่าดีมากๆเลยนะเฮ้ยแก สติกเกอร์มีแค่อันนี้อันเดียวเอง สติกเกอร์มีแค่อันเล็กๆอันเดียวเองนะเฮ้ยจัดว่าดีมากๆเลยนะครับตัวงานแยกสีแยกชิ้นมาให้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ artwork หน้าเล่มนี่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะบอกว่า น้องทำอะไรได้บ้างโพสท่ายังไงได้บ้างและ มันเรียกพวกมาแน่จ้าตามนี้เลย นะ ไม่เคยดูซีรีส์นะครับแต่รู้ว่าเนี่ยมันเรียกพวกมาแน่ๆนะครับ ก็ใครที่เก็บซีรีส์นี้อยู่ก็กำเงินกันไว้นะส่วนด้านล่างนะครับก็จะ guideline ในส่วนของสีนะครับ มานับแผงกันเถอะแผงมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 แผงสติกเกอร์1แผงจิบจิบจ้า ในขั้นตอนการประกอบนะครับเขาให้เราเริ่มประกอบหัวก่อนนะแต่ขั้นตอนการประกอบไม่ได้บอกว่าประกอบหัวเนี่ยใช้แผงอะไรบ้างนะแต่มันมีอยู่แค่ 1 2 3 4 5 6 7 แผงเองไม่จำเป็นต้องมีแผงบอกก็ได้นะฮะก็ ประกอบหัวมาประกอบตัว สรุปส่วนตัวส่วนหน้าอกไม่สามารถเปิดออกโชว์คนขับได้นะครับไม่สามารถเปิดออกโชว์คนขับได้นะประกอบหัวประกอบตัวมาประกอบแขนซ้ายประกอบแขนขวาประกอบขาซ้ายประกอบขาขวามาประกอบในส่วนกระโปรงรวมร่างกันเสร็จ แล้วก็มาประกอบในส่วนของอาวุธนะครับตามนั้นเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะสอนว่าน้องโพสท่านี่แบบนี้ยังไงนะครับตามนี้เลยจ้า นะ เขาเรียกว่า down form เรียกโหมดนี้ว่า down form นะฮะก็จะโพสท่าแบบนี้ มีวิธีบอกมา หมดแล้วมีแค่นี้เลย เป็นงาน high grade นะครับก็ ลูกเล่นบางอย่างเขาก็ตัดออกไปนะแต่โดยรวมเนี่ยจากที่ดูข้างกล่องเนี่ยจัดว่าดีอยู่นะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราไปประกอบน้อง scopedog ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยงาน high grade งานนี้จะเป็นยังไงบ้างต่อยากไหมมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงบ้างนะครับ ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตาดตาแดนแล้วผมก็ประกอบ scopedog เสร็จแล้วนะครับเอาจริงๆน้อง scopedog ตัวนี้ต่อไม่ยากครับต่อแป๊บๆก็เสร็จนะแต่นะครับในชิ้นส่วนสีเขียวเนี่ยมีทิ้งรอยบาดเจ็บแบบเห็นได้ชัดและเยอะและหลายจุดนะครับดังนั้นสายต่อดิบควรพิจารณาสิ่งนี้นะครับแต่เอาจริงๆโดยรวมรูปทรงและจุดขยับของน้อง scopedog ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับขยับได้ดีมากๆโพสท่าเท่ๆได้เยอะเลยนะจุดที่ควรระวัง นี่เลย เสาอากาศ บางมากเล็กมากก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับมันจะหักนะไปเกี่ยวนู่นนี่นั่นหักนะครับตัวงานก็รายละเอียด detail คือดี นะครับสวยและดีจ้าใครที่เป็นแฟน หุ่นนะรุ่นเก่าๆเนี่ย scopedog ตัวนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับจัดว่าดีมากๆนะก็ ตัวนี้คือรูปทรงทำออกมาได้ดูดีขึ้นเพียวขึ้นแล้วก็ในส่วนของจุดขยับเนี่ยขยับได้เยอะมากกว่างานเก่าที่เคยออกมานะครับความสูงจากเท้าถึงเข่านี้ ประมาณ 12 เซนนะครับประมาณ 12 เซนนะในส่วนของหน้าอกนะครับเปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้นะและก็ลูกตาเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับก็ หมุนได้ ก็หมุนไปเรื่อยๆได้นะครับ นี่ นะแล้วก็ ในส่วนของลูกตาเนี่ยมันเป็นระบบเลื่อนนะฮะเลื่อนซ้ายได้ ขวาได้ เป็นแบบนี้นะครับส่วนหัวก็ขยับได้นะฮะก้มได้เงยได้นิดๆหน่อยๆนะครับส่วนตัวก็งอได้เยอะเลยนะ นี่เห็นปะ งอขนาดนี้เลยนะครับแต่เงยไม่ได้นะเงยติดนะแต่ก้มได้นะครับในส่วนของแขนนะฮะ ก็ขยับมาข้างหน้าได้ขนาดนี้ นะฮะแล้วก็กางได้ประมาณขนาดนี้มันกางมากกว่านี้ไม่ได้นะฮะมันติดหัวไหล่ ก็ประมาณขนาดนี้นะครับแล้วก็งอแขนได้ ขนาดนี้ นะครับสำหรับ scopedog นะในส่วนของขาก็ เตะไปข้างหน้าได้ก็เตะได้ระดับหนึ่งมันจะติดกระโปรงนะฮะแล้วก็ งอมาข้างหลังได้ขนาดนี้ แล้วก็ในส่วนของเท้าเนี่ยคือแบบจะขยับได้ค่อนข้างเยอะนะฮะในส่วนของเท้า จุดขยับทำออกมาได้ดีครับscopedog ตัวนี้จัดว่าดีในเรื่องจุดขยับเลย นะฮะก็ จัดว่าดีจัดว่าดีใครที่ชอบอย่างที่บอกไปหุ่นรุ่นเก่าๆเนี่ยผมเรียกหุ่น Real Robot อะหุ่นสไตล์ Real Robot รุ่นเก่าๆแบบเนี้ยก็ จัดครับเนี่ยบอกเลยว่าต้องเป็น 60 70 80 นะ 90 บางคนยังไม่รู้จักนะครับสำหรับน้อง scopedog ตัวนี้นะถ้าจำชื่อเรื่องไม่ผิดน้องจะชื่อเรื่องโวตอมนะฮะถ้าผิดต้องขออภัยจริงๆนะก็อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไป search ได้เลยใน Google นะครับเขาให้อะไรเรามาบ้างนะอย่างแรกเลยคือ มือกลางนิ้ว มือกลางนิ้วให้มาข้างหนึ่ง มือกลางนิ้วให้มาข้างหนึ่ง นะครับก็เอาไว้ถือปืนได้ ถือปืนในที่นี้ก็คืออันนี้เป็นปืนก็มือถือหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งมาถือปืนข้างนี้ได้แบบนี้ นะครับถือแบบนี้ได้ นะครับในส่วนของปืนก็ให้มา1กระบอก นี่ นะครับก็มือถืออาวุธก็มีติดอยู่แล้วที่ตัวนะฮะและอีกอันนึงเป็นตัวเอาไว้จุ๊บกับฐานเวลาใครที่จะเอาไว้เล่นกับฐาน นะฮะเอาไปจุ๊บตรงไหนนี่ตรงใต้กระโปรงด้านหลังนี่เห็นไหม ก็ใส่เข้าไปเลย มันก็จะมีล็อกอยู่ก็ใส่ให้ลงล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปจุ๊บกับฐานแค่นั้นเองนะครับ หมดแล้วน้อง scopedog ตัวนี้นะน้องเป็นงาน high grade นะครับตัวก็จะแอบเล็กนิดนึงนะสเกลของน้องจริงๆก็ตัวเล็กอยู่แล้วนะครับน้องเป็นตระกูล Real Robot นะครับเฮ้ยสวยและดีและเท่บอกเลยก็เสียอย่างเดียวก็คือว่าความคลาสสิกของตัวหุ่นอ่ะมันจริงๆอ่ะก็คือในเรื่องมันสามารถที่จะเปิดตรงหน้าอกได้แล้วก็จะเห็นคนขับแต่อันเนี้ยเขาตัดจุดนี้ออกไปนะครับแล้วก็เน้นเป็นจุดขยับเพิ่มมาแทนนะก็ เลยจะเปิดโชว์คนขับไม่ได้นะครับใครที่แบบว่าอยากแบบว่าได้ตัวเต็มไม้เต็มมือหน่อยเปิดโชว์หน้าอกได้ก็ต้องไปหางานเก่ามาประกอบนะครับแต่คิดว่าในซีรีส์นี้น่าจะออกมาอีกหลายตัวนะครับเพราะว่าอย่างรุ่นเก่าเนี่ย เขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันออกมาก่อนหน้านี้เป็นสเกล1:60เนี่ยเอ๊ะ1ต่อเท่าไหร่1:20ขอโทษ1:20เนี่ยก็ออกมาอีกมาแล้วเนี่ยหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับก็คิดว่าพวกนี้ก็น่าจะเรียกพวกมาอีกเหมือนกันนะก็ใครที่ชอบหุ่นแนวๆนี้ก็รอติดตามจากทางลุงบันได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับน้อง scopedog ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน High Grade Scope Dog ตัวนี้ บอกเลยว่ายุค 60 70 80 ถูกใจสิ่งนี้นะครับ จุดขยับขยับได้ดีเยี่ยมโพสท่าเท่ๆได้เยอะเลยนะครับ รูปทรงสวยขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย น้อง Scope Dog ตัวนี้ผมได้มาจากร้านอะไรร้านอะไรร้านอะไรร้าน dtoys Gundam จ้า ใครที่ตามหากันพราอยู่ไม่ว่าจะเป็นกันดั้มดิจิมอนโปเกมอนคาแมนไรเดอร์ที่เป็นงานประกอบลองสอบถามไปได้เลยที่ร้าน D Toys Gundam ร้าน D Toys Gundam อยู่ที่เมกาพลาซ่าวังบุรพาชั้น 2 นะจ๊ะพี่ครับพี่ครับวังบุรพาอยู่ไหนครับ เกลียดคำนี้จังเลยอ่ะ ร้านอยู่ที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนั่นเองชั้น 2 ฝั่งบันไดเลื่อนคู่นะครับแวะเวียนไปกันได้แต่ถ้าใครอยู่ไกลไปกดติดตามได้เลยที่เพจ Facebook dtoys Gundam นะครับหรือจะเป็นใน Shopee Lazada นะครับ dtoys Gundam และเปิดแล้วใน TikTok Shop นะครับต้องพิมพ์ภาษาไทยนะดอเด็กสระอีทอทหารออ่างยอยักษ์สอเสือกรันดีทอยนะครับพิมพ์ไปได้เลยเดี๋ยวก็จะเจอร้าน dtoys Gundam นะครับตามนั้นเลยจ้า อ่ะน้อง scopedog ตัวนี้จัดว่าดีนะครับแต่เมื่อกี้ฉันลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างก็คือ ในส่วนของหมัด แขนเนี่ยมันมีลูกเล่นก็คือน้องสามารถที่จะยืดหมัดออกมาแบบนี้ได้เป็นแบบต่อย นะครับเป็นแบบต่อยอ่ะทำแบบในหนังได้ด้วยนะครับจัดว่าดีนะเก็บทุกเม็ดเลยนะครับเก็บทุกเม็ดของ scopedog ในหนังนะครับก็เสียอย่างเดียวก็คืออย่างที่บอกไปก็คือในส่วนของหน้าอกที่มันเปิดโชว์คนขับเนี่ยทำไม่ได้เด้ออ่ะเขาก็ตัดจุดนี้ไปเพิ่มในส่วนของจุดขยับและรูปทรงที่สวยขึ้นนะครับใครที่ชอบเก็บงานหุ่นรุ่นเก่าๆก็ไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่ก่อนจากกันนะฮะช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยนะ กดไลค์ให้หน่อยนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนห้องว่ะเป็นการสนับสนุนช่อง Hobby Bear นะครับและเร็วๆนี้ใกล้จะถึง10,000 Subscribe แล้วฝากกันช่วยกันกดให้ถึง 10,000 Subscribe หน่อยนะใครที่ยังไม่ได้กดฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะอ่ะขอบคุณครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับสงสารลูกหมีตาดำๆตัวนี้ด้วยนะครับ <laughs> ตามนั้นวันนี้ฉันโมเอะโมเอะไม่ไหวนะครับก็แพ้อากาศแล้วก็เสียงเป็นเป็ดอีกแล้วนะฮะก็เลยโมเอะโมเอะไม่ไหวก็ติดยอดไปคลิปหน้าแล้วกันเนาะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะไปละจ้านะบ๊ายบาย มัมมัมมัม